ทานยาคุมแล้วประจำเดือนสีน้ำตาลอันตรายไหมมีคนถามเข้ามานะที่อยากจะบอกแบบนี้ว่าใครที่ทานยาคุมหรือบางคนกรณีฉีดยาคุมเองก็ตามเมื่อไหร่ที่เรามีการคุมกำเนิดหมายความว่าเรากำลังฉีดฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายหรือเราทานฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายซึ่งร่างกายเราจะทำปฏิกิริยาหรือมีฮอร์โมนปกติร่างกายเรามีฮอร์โมนอยู่แล้วแหละเมื่อเรากินยาคุมเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็มีปฏิกิริยาทางด้านกับยาโดยตรงเลยอาจจะทำให้ปกติประจำเดือนเราอาจจะเป็นสีแดงสีแดงสดหรือแดงเข้มแต่เมื่อไหร่ที่เราทานยาคุมฮอร์โมนเราแปรปรวนค่ะที่อยากจะบอกแบบนี้เมื่อฮอร์โมนแปรปรวนทางปฏิกิริยาของร่างกายเราที่มันจะขับออกมามันก็จะต่างกับปกติฉะนั้นจำไว้เลยนะคะไม่ว่าใครจะฉีดยาคุมหรือใครจะทานยาคุมมาแต่ประจำเดือนออกมาจึงไม่แปลกค่ะที่เป็นสีน้ำตาลอันนี้ถือว่าไม่ได้อันตรายและถือว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือผลข้างเคียงจากยาคุมเท่านั้นนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลไปให้รู้ว่าถ้าเราทานยาคุมเราฉีดยาคุมหมายความว่าเราเอาฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายแปรปรวนเลยอาจจะ ส่งผลและขับออกมาเป็นประจำเดือนที่เป็นสีน้ำตาลที่กระปิดกระปรอยอันนี้ถือว่ารับได้เป็นเพียงแค่ผลข้างเคียงจากยาเท่านั้นแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยมันรบกวนต่อการใช้ชีวิตของเราเราอยากจะเปลี่ยนตัวยาตัวอื่นอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยโอเคไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ